วันต่อมา นี่ยูริเย็นเนี้ยพี่จะไป เดทกับลีโอนะ พี่ฝากแกดูน้องด้วยล่ะ อย่าพาน้องเที่ยวอีกนะ แกเนี่ยช่างสายเที่ยว แล้วก็ให้อาหาร กับ ราหุด้วยนะ พี่ไปแล้วนะยูริ ฝากดูแลบ้านด้วยล่ะ บ๊ายบาย นี่พี่ หนูรู้นะว่าเมื่อคืนน่ะพี่เป็นคนเอาตุ๊กตาหนูไปซ่อนน่ะ เดี๋ยวหนูจะไปฟ้องพี่ยูกิ แกจะมาโทษพี่คนเดียวไม่ได้นะ พี่ก็รู้เหมือนกันว่าวันนั้นแกเป็นคนเอาชุดของพี่ไปใส่เล่น แล้วก็ทำให้มันเปื้อนสี ก็พี่มาทำให้หมวกหนูเปื้อนก่อนนี่ หนูก็เลยทำชุดพี่คืนไง แกก็เหมือนกัน พี่รู้นะว่าแกทำแก้วน้ำเยติของพี่แตก แกต้องชดใช้เลยนะ แก้วตั้ง 4,000 วัสดุดี 4,000 แกจ่ายมาเลยนะ ทำไมหนูต้องจ่ายด้วยฮารุต้องเป็นคนทำ ครูเขาไล่ฮารุออกไปแล้วโว้ย แกนั่นแหละเป็นคนทำ หนูจะไปทำได้ไงหนูตัวเล็กแค่นี้ แก้วน้ำพี่อยู่ตั้งสูง ก็แกนั่นแหละเป็นคนทำ เราอยู่บ้านกัน2คน แล้วพี่ก็ไม่ได้เอาแก้วน้ำวางไว้สูงกว่าแกจะเอื้อมไม่ได้ด้วย พี่เอาไว้บนโต๊ะเองหรอก พี่อย่ามาโกหกหนูนะไม่ได้ทำ พี่นั่นแหละมาทำหมวกหนูเปื้อน ก็แกมาทำแก้วน้ำพี่แตกก่อนนี่ พี่จะให้หนูของขึ้นใช่ไหม แล้วแกล่ะ พี่เริ่มหมดความอดทนกับแกแล้วนะ พี่หนูขอโทษ อย่าโยนหนูเลย แกมาทำให้พี่โมโหเองนะ ไอ้น้องคนนี้นี่มันดื้อจริงเลย ไปให้อาหารราหุดีกว่า นี่ราหุวันนี้ให้เยอะเป็นพิเศษเลยนะ2 ชั่วโมงต่อมา พี่กลับมาแล้ว อ้าวพี่มาแล้วเหรอ น้องมาหลับไปแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะไปนอนบ้านพี่ลีโอใช่ไหม งั้น เดี๋ยวหนูไปเอาเสื้อผ้าพี่มาให้นะ จะไปขนทำไม พี่ย้ายไปอยู่เลย ไม่ได้ไปนอนแค่ 2-3 วัน เดี๋ยวพี่ไปเอาเองก็ได้แป๊บเดียว แกไปนอนเถอะ ไปเสร็จละ โห บ้านใหญ่จัง สวัสดีค่ะนายท่าน มีอะไรให้ดิฉันรับใช้ไหมคะ นี่แอนนา เนี่ยคือเจ้านายของนายคนที่สองของเธอนะ ต่อไปเธอให้ปฏิบัตินายคนนี้เหมือนที่ปฏิบัติกับฉันด้วยล่ะ เข้าใจไหม หรือจะคิดง่ายๆว่าเขาคือภรรยาของฉันนั่นแหละ อ๋อ แล้วก็ช่วยเอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องนอนฉันให้ด้วยนะ แล้วก็เตรียมชุดมาให้นายด้วย แล้วต่อไปเรียกนายคนนี้ว่านายหญิงนะ เข้าใจไหม ได้ค่ะนายท่าน เดี๋ยวเขาไปอาบน้ำก่อนนะ ตัวทำตัวตามสบายเลย คิดว่าเป็นบ้านของตัวก็ได้ 5 เดือนต่อมา สวัสดีจ้ายูลีโอลูกรักแม่มาแล้ว แม่ทำไมไม่บอกผมก่อนละก่อนที่จะมา ผมจะได้ไปรับ นี่ตัวทำไมช่วยเขาเป็นแบบนี้ แม่ใจเย็นก่อนนะ ผมอธิบายได้ อ้ายลูกสะใภ้แม่ ทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย นี่อย่าไปไว้ใจลีโอมันมากนะมันพาผู้หญิงมาเยอะแล้ว ระวังโดนมันหลอกนะ แล้วก็ตอนเด็กๆนะลีโอมันเคยกลัวแตงกวาด้วยนะ ปัญญาอ่อนจริงๆเลยไหมงั้นแม่ไปก่อนนะ งั้นแม่ไปก่อนนะจ๊ะลูกสะใภ้บ๊ายบาย โหแม่แล้วทีแม่ ตอนเด็กๆผมรู้นะว่าแม่เคยกลัวทรายอ่ะ จะกลัวทำไมแค่ทรายปัญญาอ่อนว่ะ มึงว่าอะไรนะไอ้ลูกเวร เฮ้ยแม่ผมขอโทษ นี่ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นไงคะทุกคน ชอบไหมเอ่ย ขอโทษนะคะที่นานๆเป็นอาทิตย์เลยเนาะกว่าจะมาลง เพราะว่าหนูแบบตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะลงแต่สตอรี่นะคะ แล้วนี้เดี๋ยว อีกตอนนึงเนาะก็จะจบแล้วนะคะ หนูแบบถ้านานเกินไปก็ต้อง ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันแบบปิดเทอม เอ้ย เปิดเทอมเนาะ มันก็เลยแบบไม่มีเวลานะคะ ไหนจากการบ้าน ไหนจากกิจกรรม ไหน จะเวลาเรียนอีกนะคะ หนูก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าหนูมีเวลาว่างหนูก็จะรีบแบบทำต่อเนาะ ขอโทษจริงๆนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย